เป็นรองเท้าที่หลายๆคนใฝ่ฝันเนาะผู้หญิงหลายๆคนชอบค่ะ
อืม
ส่วนตัวแล้วพี่คริสมีแบบคอลเลคชันในใจอะไรอย่างนี้แล้วหรือเปล่า
จริงๆนักช้อปปิ้งหรือว่าคนที่ห้ามใจตัวเองในการไม่ช้อปปิ้งได้เนี่ยก็จะติดตามกันอยู่แล้วนะคะ ก็สำหรับ Jimmy Choo เพื่อนว่าไงคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะก็ ไม่ก็จริงๆรองเท้ากับผู้หญิงเป็นของคู่กันเนอะแล้วคนที่แบบว่าชอบแต่งตัวยังไงก็แบบเน้นเรื่องรองเท้าซะส่วนใหญ่บางทีแต่งตัวแบบว่าง่ายๆสบายๆแต่ขอรองเท้าเด็ดๆเลิศๆไว้ก่อนก็แบบ
เออ ค่ะ
ออกงานก็ดูจะได้ดูแบบว่าดูเท่ดูเก๋
และอย่างพี่เจนล่ะคะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับแบรนด์จิมมี่ชู
ก็เป็นแบรนด์ที่ ทุกคนทุกๆคนชอบอะเนาะแล้วแบบเราดูหนังอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบดาราฮอลลีวูดหรืออะไรก็ตามแบบใส่รองเท้า Jimmy Choo ตลอดเราก็แบบเออก็เป็นรองเท้าที่สวยแล้วผู้หญิงทุกคนอยากได้เหมือนที่คุณคริสบอกค่ะ
อย่างพี่นานาล่ะคะเห็นชอบใส่ชอบช้อปปิ้งใส่รองเท้าเหมือนกันจะมีรองเท้าหลากหลายรูปแบบด้วย
ก็สาวๆตัวเล็กนะว่า Jimmy Choo ก็คงเป็นอะไรที่ ไม่ทำให้เราผิดหวังเนาะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มั่นใจคือ Jimmy Choo เพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้
ค่ะฝากงานนี้หน่อย
ก็งานแบบว่าวันนี้มาปาร์ตี้กันเนาะแบบเป็นงานของจิมมี่ชูค่ะพวกเราก็แบบทำโปรเจกต์ด้วยแบบว่ามีถ่ายแบบไปด้วยกันด้วยนะคะก็เป็นรองเท้ารอดูคอลเลคชันใหม่เจ๋งเปรี้ยวแล้วก็เท่มากคือแบบว่าสุดยอดเนาะ
ค่ะ อืม ใช
เขาบ่อกว่ามันเกี่ยวกับสีของหินด้วยเนาะยิ่ง
เจ็ดสี
ตอนนี้ประเทศไทยของเราก็ชอบหินมองหินด้วยค่ะก็น่าติดตามหินนำโชค
ชอบหิน นำโชคนำโชค
เห็นน้ำโชคใช่ค่ะก็คือจริงๆที่ผ่านมาทุกคอลเลกชันของ Jimmy Choo ก็คือไม่ทำให้เราผิดหวังและคอลเลกชันนี้ยิ่งแบบโอ้โหไปอีกขั้นหนึ่งเลยอะค่ะพวกเราได้เห็นรองเท้าแล้วและคิดว่าทุกๆคนในประเทศไทยคงจะได้เห็นเร็วๆนี้สวยมากจริงๆค่ะ
ค่ะมาสู่ gossip นิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะถือว่าเป็นการรวมตัวครั้งแรกของแก๊งนางฟ้าเลยไหมคะงานนี้
ไม่ครั้งแรกสิคะ <laughs> ก็ถ้าล่าสุดที่เจอกันแบบเกือบครบเนี่ยก็น่าจะเป็น
<laughs> ครบ ฟินปะ
ฟินแต่ว่าตอนนั้นไม่มีคุณเจนนี่ใช่ไหมแต่ว่า ก็น่าจะครั้งนี้เนาะที่แบบว่าคบกัน7คนจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันว่าจะมีอะไรต่อ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเหมือนเป็นการออกงานครั้งแรกด้วยกันทั้งหมดเลยหลังจากที่พี่เจนนี่เขากลับจากพักผ่อนด้วย
อืมก็จริงๆเป็น relax มากกว่านะไม่ได้ตื่นเต้นคือเพราะว่าคือตั้งแต่ข้างล่างตอนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันเฮฮาเม้าท์มอยสนุกสนานซ้อมท่ายืนกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบความตื่นเต้นมันก็คงแบบคลายลงไปอะค่ะอืม
แต่เห็นเขาบอกว่าการรวมตัวของแก๊งนางฟ้านี่ rate ค่าตัวก็สูงใช้ได้เหมือนกัน
อืม
ก็ของปกติของใครของมันนะคะอืม
อืมคือไม่ได้คิดราคาแบบ rate เหมารวมใช่ไหมคะ
ไม่อะค่ะ
โฮเซลเหรอ
<laughs>
แต่ก็ต้องบอกจริงๆที่ทุกคนอยากทำงานด้วยกันเพราะว่าพอมันรู้ว่าได้ทำด้วยกันทั้งหมด7คนอย่างที่บอกว่ามันก็ยากเจอกันครบ7คนนี่ยากไหมคะ
ยากมาก
ยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาทำงานด้วยกันสิ่งนี้มันก็จะเป็นอะไรที่พวกเราก็จะได้เก็บไว้ด้วยว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำงานร่วมกันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความสวยของรองเท้า
อืม
นะคะแล้วพวกเราเองเรื่องเงินเรื่องอะไรไม่ได้สำคัญเท่ากับว่างานที่ออกมาและดีที่สุดจากความตั้งใจจริงของทุกคนนะคะ
ค่ะ
เหมือนการออกงานครั้งนี้เหมือนเป็นการตอกย้ำไหมคะว่าเหมือนแบบแก๊งเราไม่ได้แตกคอกัน
ก็
ก็ไม่เคยแตกอยู่แล้วนะ
ไม่เคยแตกค่ะแล้วก็จริงๆก็เวลาไปตามงานเงี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ออกด้วยกันคนก็บางทีก็ชอบมาถามว่าเอ๊ะทำไมวันนั้นแบบไม่เห็นคนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไปกินข้าวกันบางทีมันไปไม่ครบมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วไง
อืม เออ
แล้วคนก็จะหาว่าแบบเอ๊ะคนนั้นแบบหายไปเพราะว่างอนกันหรือเปล่าจริงๆมันแบบมันไม่ว่างค่ะคือแบบว่าคนมันบางคนงานเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามหาเวลามาเจอกันเพราะว่าจริงๆตั้งแต่คบกันมาก็ไม่เคยทะเลาะกัน
<chuckles>
ค่ะอย่างเมื่อกี้พี่พอลล่าให้สัมภาษณ์ว่ามีชวนพวกพี่ๆว่าจะแบบให้บินตามไปที่อังกฤษด้วย
อืม
ก็มีชวน
ตอนแรกมีทริปจะไปฮ่องกงที่จะไปเกาหลีค่ะขอโทษที่พูดกันบนโต๊ะอาหารวันเนี้ยหาวันลงยังไม่ได้เลยพอลล่าบอกไปอังกฤษดีกว่าพวกเราแบบมองหน้ากันแล้วยากกว่าเดิมอีก
ยากกว่าเดิม
เออใช
แต่อ่ยากค่ะก็อยากไปเที่ยวกันหมดเนาะ7 คนเนาะถ้า
อืม
ถ้าเป็นไปได้เนาะ
ไปก็ น่าจะโรงแรมวุ่นวายดีเหมือนกันค่ะ
แล้วนี้มีได้เตรียมรับขวัญหลานกันบ้างแล้วหรือยังคะเพราะว่าก็ใกล้คลอดแล้วด้วย
อืม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะมีจัดให้เนาะ
อาจจะมีแบบจัดงานจัดปาร์ตี้อะไรให้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าพวกของใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณพอลล่าเขาก็จะมีพร้อมจากตั้งแต่น้องไลลาแล้วแล้วก็เขาจะไปอังกฤษก็เลยแบบเขาก็บอกว่าเออถ้าของมันเยอะแล้วน้ำหนักมันจะแบบเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เตรียมทุกอย่างไว้ที่อังกฤษอยู่แล้วคือเราก็คงเป็นการแบบจัดปาร์ตี้ให้คุณพอลล่าค่ะ
ของก็จะเยอะอยู่แล้วมั้ย
อย่างนี้คือเราเคลียร์คิวไว้หรือยังคะเพราะเห็นว่าเขาบอกว่าจะบินเดือนหน้าไปแล้ว
เคลียร์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ก็คือครบทุกคนใช่ไหม
ใช่
เตรียมพร้อมค่ะ
อืม
อันนี้มีใครจองตำแหน่งแม่ทูนหัวกันบ้างแล้วหรือยังคะ
อ๋อ
ต้องให้คุณแม่เขาเลือกว่าจะให้ใค่
ใช
แต่จริงๆหลานของกรุ๊ปนี้ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่
ร
Godmother ของลูกทุกคนอยู่ดี
เออ
ช่วยกันดูแลแน่นอน
นะคะ ช่วยกันดูแลค่ะเพราะด้วยความยินดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ไม่อยากดูแลก็ต้องดูแลค่ะ
ใช่
ต้องยัดเยียดให้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นหลานเนาะ
เออเออ
บางทีสงสารเพื่อนนะคะเป็นแม่แล้วแบบว่าเพื่อนไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามา5 เดือนแล้วจริงป่ะเนี่ยก็เลยแบบ
คุณนานา
พาไปช้อปปิ้งบ้างแล้วก็แบบช่วยช่วยเลี้ยงลูกแล้วเออขอให้เพื่อนช้อปปิ้งบ้าง
อืม
แล้วนี้มีคิดชื่อให้หลานๆกันบ้างแล้วหรือยังคะแบบ
โอ้อันนี้เป็นหน้าที่ที่
หน้าที่คุณแม่ดีกว่า
ต้องให้คุณแม่คุณพ่อนะเรารอเรียกตามแล้วกันเนาะ
ไม่มีคิดเล่นบ้างเหรอคะแบบควรเอาชื่อนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เราเป็นลูกตัวเองดีกว่าเนาะ
ใช่ไม่ละค่ะให้คุณพ่อคุณแม่เขา
คิดชื่อไม่ใช่ง่ายๆเนาะคิดชื่อก็ยากอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เดี๋ยวไม่ถูกใจพ่อแม่เขาอีก
ใช
แต่เห็นพอ่ลล่าเขาก็คิดอยู่นะคะคิดเหมือนเขาคิดตลอดค่ะว่าเอ๊ะอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็จะมีอันที่เขาแบบไฮไลท์ว่าเขา
อืม
ชอบเป็นพิเศษ
ชอบอะไรเงี้ยค่ะ
ใช
เดี๋ยวรอ่เขาบอกดีกว่า
ใช
ค่ะ
่
แล้วถามถึงทริปเกาหลีนะคะก็คือยังมีอยู่ไหมคะหรือว่า
ไม่
ยังอยู่แหละแต่ยังไม่ได้ไป
ยัง
ตอนนี้กี่ทริปที่ล่มล่ะ
ตอนนี้
<laughs> เออ
ล่มไปหลายทริปมากแล้ว
คือคริสเคยบอกแล้วคราวที่แล้วค่ะว่า จะครบ7คนเนี่ยยากมากมันต้องเป็นแบบงานแต่งงานใครในกลุ่มหรือว่าเป็นงานวันเกิดค่ะงานวันเกิดบางทียังไม่ครบเลยอ่ะแบบยากมากอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะก็ต้อง
ก็คือต่อไป
รอดูกันต่อไป
อาจจะอีกสักปีนึงปี
เที่ยวร่วมกันแน่นอนใช่ไหมครับ
อยากค่ะอยาก
อยากเนาะ
อยากอืม
อยากไปแบบว่าเอาเด็กๆไปด้วยยิ่งดีเลย
ใช่
จะได้เป็นตอน
คงแบบฮ
โอ้
ยิ่งใหญ่มาก
ามันมากเลยอ่ะ
ขบวนใหญ่อะค่ะ <laughs> เพราะไปทีแล้วเราก็ต้องมีพี่เลี้ยงอีกเนาะ ไปดูแลเด็ก
เออ
แล้วถ้าสามีไปด้วยได้ปะ
ไป ก็ใหญ่เข้าไปอีกไหมคะ
ยิ่งต้องแบบอย่างนี้ต้องเหมาลำแล้วล่ะ
หรือว่าอันนี้จะ plan เพราะว่าเผื่อจะง่ายกว่า
<laughs> จริง ก็ยังไม่ได้เลยค่ะ ใช่ไหม
เอา7คนยังยากเลย <laughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว plan พวกเที่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยแบบดูเวลากันอีกทีนึงแต่เชื่อว่าพวกเราจริงๆอะอยากไปกันมากอยู่แล้ว พร้อมซ่ากันอยู่แล้ว
ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ